มาบุกกันตั้งแต่กลางๆคือต้นเกมโผล่มาก็เจอแล้วเนี่ยฮะ
ครับ
มีเพียงแค่ทางรถไฟเท่านั้นมีเพียงเส้นขนานที่กั้นเราออกจากกันนะฮะ
ครับนี่ฮะ
มาเป็นละครเลยทีเดียว
มาดูว่าการเปลี่ยนแผนของ Insidious เนี่ยฮะเอาทางด้านของ Medium Tank มาเนี่ยครับจะเป็นอย่างไรนะ
ก็เขาเรียกว่า ต้องดูฮะต้องดู
ผมสังเกตว่าเหมือนทางด้านของ Insidious เนี่ยเขาทำเกมบุกตลอดนะ
ครับ
แล้วเขาบุกไปแล้วมั
จุ้งฮะ
นพลาดไง
มันจุ้งฮะ
มันช้าไงเขาเลยเปลี่ยนเอาทางด้านรถถัง
มันจุ้งครับ
Medium Tank เนี่ยมาแทน นะครับเอาทางด้าน T69 มาแทน2คันเอา MX ออกครับ
ครับ
มาดูกันว่ารถถัง Medium Tank เนี่ยจะมาเสริมแนวรุกของทีม Insidious ได้หรือไม่อย่างไรครับผม
ครับเสียงภาคน่าจะมาแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เปิดไมค์แล้วเรียบร้อย
ครับ เสียงภาพมันจะ delay นิดนึงครับไปที่ระบบนะระบบสตรีมมิ่งครับในการสลับเปลี่ยนช่องนะครับ
ครับผม Stereo Surround ฮะ
Attention please, attention please, please between twin and my platform
โอเคฮะตอนนี้ครับทาง Immortal ครับก็ Easy กับ Immortal เองก็
ครับ
ยังคุมรางรถไฟอยู่นะฮะว่า
ใช่ เป็นเจ้าของรางรถไฟไว้เนี่ยคือใครจะผ่านไปใครจะผ่านมาใครจะมายืนอยู่เนี่ยต้องมาผ่านเขาก่อนนะต้องมาจ่ายค่าส่วยก่อน
แน่นอน เพราะเดี๋ยว ครับเพราะเดี๋ยวจะเปิดตลาดแล้วฮะเปิดตลาดละตลาดรถไฟ
ครับ ใช่ฮะ ครับก็เป็น
<laughs> ตอนนี้ฮะ
จะใช่คุณ นะ
ตอนนี้ครับทาง Immortal เนี่ยมาทางด้านซ้ายนะมาทางด้านซ้ายไม่กระจายเท่าไหร่ยังติดตัวติดกันอยู่เปรียบเทียบกับทาง
ครับ อืม
Insidious เนี่ย Insidious เนี่ยจะแพ็กกันน้อยกว่านะครับกระจายกำลังกันออกไปนะทางด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ตรงกลางเช่นกัน
ใช่ครับ ถูกต้อง
ต้องดูฮะ ตอนนี้Immortal เนี่ยอาศัยประโยชน์จากตึกนะ
โอ้แล้วอิน ครับ Insidious นี่เขาอยู่เป็นกระจุกเป็นก้อนจริงนะเท่าที่เห็นนะ
แล้วเกมนี้เล่นกันไวมากนะครับจะสังเกตได้ว่าโผล่มาประมาณ
ครับ
2-3 นาทีพังไปแล้ว3คัน
นะครับก็เพราะว่ามีการเปลี่ยนแผนครับนี่ฮะการใช้ รถถัง medium tank เนี่ยครับเอามาไล่เก็บทางด้านของรถ
สเกล
scout ได้จะเป็นอย่างดีนะเพราะว่ามันวิ่งเร็วไง เอารถถัง heavy tank เนี่ยมันมามันช้าไงครับแต่พอเป็นเปลี่ยนเป็น medium tank เนี่ยวิ่งเข้ามาไล่ตบได้ยิงครับเดินครับ เกลี้ยงเลย
ตอนนี้ฮะ Immortal นะก็เริ่มขยับเข้ามาเรื่อยๆฮะ
ครับ
ยังอยู่ทางด้านเลนขวาอยู่นะครับนะ Insidious เองก็คอยคุมพื้นที่อยู่ทางด้านของป้อมตัวเองฮะ
ใช่ นะครับ
จะสังเกตได้ว่าแม้ว่าเขาจะบุกออกมาไกลก็จริงแต่ว่าเขาก็ยังไม่ลืมที่จะทิ้งตัวกันบ้านไว้อยู่ที่ฐานนะ
ก็เอาไว้ตรวจจับก่อนนะใครผมมาได้ไปกลับไปอะไรทันนะกลับไปตั้งรับทันครับก็ว่ากันไปนะครับ
ครับผมตอนนี้เราเริ่มเห็นแผนของ Immortal เรียบร้อยแล้วฮะบุกเร็วนะแล้วก็มาตั้งแคมป์ไว้อยู่ตรงนี้ต้องมาดูทางฝั่งของ
ใช่ครับ
Insidious ครับว่าเขาจะทำยังไงนะ
ครับ
Insidious เองก็กระจุกเช่นกันครับอยู่ทางด้านเลนซ้ายนะแล้วก็มี
มากันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ
สเกลครับอยู่ทางซ้าย
เนี่ยฮะ คันที่บอกครับแกนนำครับขันมาแล้วที่69
ชนแหกหมดเลยนะฮะเมื่อกี้นี้
นะครับ นี่เหมือนกันคันนี้ไม่ทาสีนะนี่ครับคันนี้ทาสีนะ
กลายเป็นว่าทาง
ลายพราง
Insidious เนี่ยบุกเร็วนะเห็นว่าเขาขึ้นมาทางด้านซ้ายฮะขึ้นแบบไม่สนใจอะไรมีสเกลนำทางแล้วไปทุกอย่างเลย
ครับ ใช่ครับก็มันก็เขาตั้งแต่เขาเลือกรถแล้วเขากะเขาบุกเร็วแน่ๆฮะเพราะเอารถถัง medium tank มา 2,000 อย่างนี้ครับเปลี่ยนเอาด้านของถังหนักออกไปนะคิดว่าน่าจะบุกเร็วอยู่แล้วครับผม
ตอนนี้ฮะ Immortal เหมือนจะรู้ตัวฮะบอกว่าให้เริ่มกระจายกำลังกันกลับครับ
ครับ
ให้เริ่มถอยฮะเพราะว่าผ่านมาเนี่ยไม่เจอใครเลยนะ
ใช่ครับ
เทียบกันกับ Insidious เนี่ย Insidious ตอนนี้เริ่มแล้วฮะใกล้เท่าฐานขึ้นมาอีกประมาณ
อ๋อครับออนเลฟครับบุกมาทางเลนซ้ายครับอ้อมมาเดี๋ยวเจอที่กระที่ตรงน้ำพุตรงกลางครับเนี่ยตรงมีเนินไอ้อะไรนะ ไอ้สระน้ำ
ครับและเจอเรียบร้อยแล้วฮะเจอเป็นทางรถถังป้องกันนะของทาง Immortal ครับต้องดูว่าเขาจะเข้าบุกฝ่าเข้าไปยังไงฮะ
ครับ
Immortal เองตอนนี้ก็เหมือนยื้ออยู่ครับ
เข็นมา 3-4 คันนี้ถ้าฆ่าได้แล้วยืน cap นี่สบายเลยนะเนี่ย
จบเลยฮะถ้า
cap กัน 4คันนี้มันเร็วมากแล้วก็รถถังหนักของ
ทำได้
Immortal นี่อาจจะกลับมาไม่ทันก็ได้นะครับ
ตอนนี้ Insidious เนี่ยแผนการชัดเจนมากครับบุกเร็วนะเป็นการจู่โจมแบบสายฟ้าแลบฮะ
ใช่ครับ
โดยทางฝั่งของ Immortal เองก็พยายามจะส่งรถถังของตัวเองฮะไปยึดฐานเขาเช่นกันฮะกลายเป็นว่าเหมือนจะแลกกันนะต่างคนต่างยึดฐานฮะ
ครับ
และเหมือนจะยังไงฮะใกล้ถึงแล้วฮะ ทางฝั่งของ Immortal เนี่ยใกล้เข้ามาทุกทีครับ เทียบกันกับทางฝั่งของ Insidious นี่ Insidious ยังไม่ค่อยกล้าเข้าฮะ
หรือว่าเกมนี้จะแลกกัน cap ครับใคร cap ก่อนได้เอาแล้วก็ cap ขึ้นมานะครับเป็นด้านของ Insidious Gaming ครับที่ cap ฐานไปก่อนแล้วนี่ครับ Immortal ก็ไม่ปล่อยให้เวลาเสียเปล่าครับลุม cap ฐานเช่นเดียวกันครับ ต้องมาดูกันว่าใครจะชนะนะเวลาขึ้นมานะ
เหมือนแผนจะเปลี่ยนนะฮะ Insidious กลายเป็นว่าเขาเพราะเลือกที่จะขึ้นฐานนะ1คันนะฮะส่วนคันอื่นเนี่ย 4-5 คันเนี่ยเลือกที่จะกลับมาป้องกันครับ
ครับ
ต้องดูกันฮะตอนนี้ทางป้อมของ ต้องผมแยกไม่ออกนะว่าป้อมไหนมันขึ้นก่อนเนี่ย เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะ ต้องดูฮะฝั่งสีเขียวอะฝั่งเขียว ยังนำอยู่ฮะเอ๊ะฝั่งสีแดงขึ้นมาเป็น 70% แล้วครับ
ครับ
Immortal ต้องถอยแล้วฮะ Insidious ต้องถอยแล้วครับในจังหวะนี้ แล้วถอยมาก็เข้ามาไม่ได้นะเพราะว่าทางฝั่ง Immortal เนี่ยรถถังเยอะรถถังหนักค่อนข้างเยอะ
ตอนนี้ครับโอ้โหแล้วโดนยิงไปครับน่าจะมีบวกกันตรงนั้นครับ
โอ้โหล่วงกันหมดเลยฮะ แต้มสกอร์ที่เก็บฐานมาฮะล่วงกันเป็นแถบๆเลยฮะ
Insidious แย่แล้วครับ เนี่ยแต่ว่าเขาก็ยังฆ่าได้เก็บกันได้ต่อเนื่องนะ นี่ฮะตอนนี้ทางด้านของImmortal นะครับเหลืออีกแค่3คันครับเหลือ AMX S3 นี่ครับ ส่วนทางด้านของทีม Insidious เนี่ยเหลืออยู่4คันนะ แต่เวลา cap ฐานก็ขึ้นมาแบบเรื่อยๆครับ ต้องนี่เนี่ยแต่เขาจะป้องกันฐานได้ไหมครับ Insidious
ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าทางฝั่งของ Immortal ครับเหลือรถถัง3คันเท่านั้นนะ
ครับ
ทางInsidious มี4ก็จริงแต่ต้องดูด้วยว่า tier คนละขั้นกันใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นรถถัง medium ซะส่วนมากนะฮะส่วนทางฝั่งของ Immortal เนี่ยเป็นรถถังหนักซะส่วนใหญ่
และตอนนี้เหลือแค่ AFX 2คันครับไอ้ยะชัยชนะอยู่แค่เอื้อมครับ Insidious ค้รับ
โอ ย Insidious นะคะโดนเก็บไป 2คันรวดครับ Immortal จะ
โอ้ย โอ้ย
นำจะได้แต้มไปในเกมนี้หรือเปล่า
ตอนนี้เสมอกันแล้วครับผม2-2ครับ เนี่ยเข้ามาแล้วพรวดเข้ามาโดนดักฆ่าไปครับ
และตอนนี้ฮะเป็น Immortal ครับที่เหลืออีกเพียงแค่คันเดียวเท่านั้น Insidious จะเก็บชัยชนะไปได้ตรงนี้เลยหรือเปล่าครับ
ครับ
เส้นขอบของฐานเนี่ยมันอยู่แค่นี้แต่เข้าไม่ได้นะ
ใช่ เนี่ยครับเคพอร์ตขันสีมาครับแต่ไม่สามารถเยี่ยงย่างไกลเข้าไปได้ครับนะ
ตอนนี้นะครับเหมือน Immortal จะเริ่มเปลี่ยนแผนแล้วฮะยึดฐานไม่ได้ก็ต้องยิงให้ได้ครับ
ครับ ตรง
อ้อมมาตอนนี้
2-1ครับ
ไม่มีสเกลไม่มีอะไรเลยนะฮะ
ถ้าเขาแพ้ทีมก็แพ้เพราะเหลือแค่คนเดียวนะแล้วเนี่ย2-1ไปแล้วนะเกมนี้ต้อง พยายามอย่าแพ้ด้วยเวลาเวลาจะ ก็ไม่ทันอยู่ดีนะเวลาแค่1 นาทีนะ เพราะฝั่งนู้นเหลือ2นะคือต้องไงต้องฆ่าให้ได้1คันยังดีวะนะถ้าเกิดฆ่าไม่ได้เนี่ย
ครับ
ก็แพ้ครับ
ตอนนี้ tier รวมเนี่ยถ้าตอนนี้ tier รวมภาษีของ Insidious ดีกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันมีเหลือ2คันและเป็นทางด้านของ tier 7ทั้งคู่นะ
คือถ้า Insidious เนี่ยยื้อเวลาไว้ได้จนครบ1นาทีก็ชนะไปเลยนะ
ก็ ใช่ฮะ
และเหมือนจะไม่ยื้อครับจะแลกและเก็บชัยชนะไป
โอ้แล้วก็เรียบร้อยครับชัยชนะ The winner is Insidious Gaming ครับ
กลายเป็นว่า Insidious ครับ เอาชนะไปได้นะในเกมที่ 4 ฮะแต้มเนี่ยก็ขึ้นมาเป็น 3-1 แล้วก็เก็บชัยชนะไปเลยนะ ในการแข่งขันแบบ
ครับ
Best of Five
ใช่ ก็ขอแสดงความยินดีกับทางด้านของทีม Insidious Gaming และก็เพื่อนๆครับที่ทายผล
ครับผม
Insidious Gaming ไปรับไปอีก 300 โกครับรวมกับของ300 โกแรกครับที่ทายผลว่าทางด้านทีม
อืม
PVP นะครับจะชนะนะครับก็รับไป
ครับ 600
600 โกครับ 600 โกพรุ่งนี้มีแข่งอีกพรุ่งนี้600 โก1,000 1,200มะรืนนี้อีก 600 โกฮะ1,800 1,800ซื้อรถได้แล้วหนึ่งคันนะครับ
แน่นอนนะ
1,800นี่ซื้อคันแรงๆได้เลยนะฮะ
คือต้องบอกว่าเขาเรียกอะไร
อ่ะมาดูสกอร์รวมกันหน่อยครับ
ไม่ผิดหวังจริงครับสำหรับคนที่เลือกInsidious นะ
ครับ คนที่เชื่อผมอ่ะ
แล้ว
ผมฟันธงชนะหมดเลยนะ เกมแรก PP ครับ เกมที่ 2 ก็ Insidious ครับ
คือต้องไม่ได้แก้ตัวนะแต่ปกติผมเชียร์มวยรองไง
ครับ นะ
ซึ่งมันก็
นี่ดูแฟนคลับผมฟิเรนเซ่มาอีกนะรวยรวย
<laughs>
ถ้าผมฟันเงือบมาก็จะมานี่ผมแล้วกันนะ <laughs> นี่ครับเนี่ยเกมแรกจบไปแล้วพรุ่งนี้ยังมีการแข่งขันอีกนะครับ อีก 2 คู่เช่นเดียวกัน ก็เริ่มการแข่งขันเวลา1 ทุ่มครับ แล้วก็มีล็อกอินทายผลเช่นเดียวกันนะ ส่วนสำหรับใครที่ทายผลถูกนะ เงินรางวัลไอโกเนี่ย เดี๋ยวเราจะส่งรายชื่อไปให้ทางด้านของทีมWargaming ครับ แล้วเขาจะ add ให้นะครับ โอเคนะพรุ่งนี้ครับ คู่นี้นะครับ พรุ่งนี้
เป็น
Anubis นะครับ
Anubis Empire ครับ
Anubis Empire เจอกับ Night Eagle Night Eagle นี่เป็นทีมรองแชมป์ Tanks Asia นะครับ
ครับนะ
และอีกหนึ่งครับทีมอะไรฮะ
ทีม Efficiency ครับ
ครับเจอกับทีมไม่มีโลโก้นะ
Spec Ops นะฮะ
PVP Spec Ops ครับ ทีมนี้ไม่มีโลโก้ผมฟันธงรอเลย พรุ่งนี้ครับ Night Eagle นะ อีกหนึ่งคู่นะ ไอทีมที่มีโลโก้นะครับ ทีม e d i f e City เนี่ย ชนะแน่เพราะอีกทีมไม่มีโลโก้ครับ
แค่นี้ฮะแค่นี้
ฮะฟันได้เลยทีมไม่มีโลโก้ก็คือไม่มีการเตรียมพร้อมครับ
<laughs> ไม่ดูสถิติเลยใช่ไหม
แม่งดูผมฟันธงเลย Night Eagle กับทีมหัวเสือ
ครับ
ชนะชัวร์พรุ่งนี้
Efficiency นะ
มาได้ครับผมนะ
โอเคสำหรับวันนี้ก็เอาเป็นว่าก็สนุกสนานนะฮะสำหรับการแข่งขัน2แมตช์นะเป็นการแข่งขันที่กดดันพอสมควรนะสำหรับคนที่เข้าลงแข่งนะ
ใช่ ครับ อ๋อ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนฮะที่อยากจะไปอยู่ตรงนั้นชิงเงินรางวัลแบบนี้ก็อย่าลืมนะที่จะฝึกฝนตัวเองครับเล่น
ครับขยันหมั่นเพียรซ้อมไปนะ
World of Tanks
เล่นไปกันทุกวันนะ
ครับผม
นอกจากจะเล่นแล้วต้องมีการเติมเงินเติมตังค์เพื่อที่จะโมรถไปสู้เขาบ้านเขาด้วยนะ
บางทีกระสุนบางอย่างเราต้องเติมใช่ไหม
ใช่กระสุนทองคือเห็นแล้วกระสุนเขาแข่งกันนี่เขาใช้กระสุนทองแน่นอนครับ กระสุนทองเนี่ยมันยิงทีอ่ะไส้แตกอ่ะมันแรงนะ
ครับ นะก็เขาเรียกอะไรหรืออาจจะไม่ต้องเติมก็ได้รอมาดูกับเราเนี่ยแหละติดตามเราทุกแมตช์
ใช่ครับ
นะ
คือมาดูเราก็ได้อ่ะขี้หมูขี้หมาอ่ะผมว่าไงก็ต้องได้สัก300อ่ะหนึ่งคู่
แน่นอนนะ
ถ้าเกิดไทยถูกหมดก็600แข่งกัน3แมตช์3 6 18อ่ะ1,800ได้ มาทิด้าคันละ
คือต้องบอกก่อนว่าการแข่งขันนี้ไม่ธรรมดา
ใช่ครับ
เงินรางวัลกว่า3 ล้านบาท
เงินรางวัล1.8 ล้านนะ
ที่1 ล้าน 8 รวมๆ3
ที่1 ล้าน 8นะ
ล้านกว่าบาท
รวมก็3 ล้านครับ
ครับนะแต่ว่ามันเป็นเกมที่ต้องใช้สมองสติปัญญาแล้วก็ฝีมือพอสมควรนะเพราะฉะนั้น
ใช่ครับต้องใช้ logic ครับต้องใช้ซิฟิลิส
มาอีกแล้วฮะตบ
ต้องใช้ตากะ
ตีมือหักนะก็อย่าลืมครับฝึกฝนนะแล้วก็เล่นกับเราบ่อยๆครับ Play with you World Tank ใช่ไหมการแข่งขัน
ใช่ครับมีการแข่งขันมาคนเดียวก็เปรี้ยวได้ครับพรุ่งนี้มีแข่ง6
World Tank
โมงนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยมาตัวเปล่าๆเอาไอเดียทางมา tier 1ถึง tier 7เข้ามาแข่งกันครับพรุ่งนี้6 โมงเย็นแข่งจบปุ๊บปั๊บปั๊บมาดูต่อเลยกับรายการแข่งขันตอน1 ทุ่มนะพรุ่งนี้เจอกันยาวๆ2
นะ
3 4 ชั่วโมงเต็มๆเพราะผมฟิเลเซ่และมิดบอลครับ
ครับผม
นะ
สำหรับวันนี้ก็
สำหรับวันนี้ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณนะครับ
สวัสดีครับ ครับ
ข้างบนเราเลย wargaming.net ครับ
อ๋อ Wargaming
ผู้ให้บริการเกมนี้ และก็ทางด้านของ TGPL นะครับเป็นช่องที่ stream ครับและข้างหลังครับนะเทซ่าครับสมาคม e-sport แห่งประเทศไทย Rapture Gaming และก็ทางด้านของ คอมเกมเมอร์นะครับและเสื้อผ้าสวยๆเท่ๆนะครับจากนี่ฮะ Wargaming ครับ
ผมไม่
เสื้อคลุมเท่ๆจาก TGPL ไอ้คุณมียี่ห้ออะไรบ้าง
TGPL ไง
<laughs> เกงยีนจากอะไรไม่มีอ่ะ
ไม่มีแล้วพอแล้วพอแล้วเอาเป็นว่าสำหรับเราวันนี้นะฮะก็ขอลาไปก่อนนะ
นะ ครับ ใช่ใช่
และสำหรับพรุ่งนี้ก็อย่าลืมครับ6 โมงนะมาคนเดียวก็เปรี้ยวได้ครับ1 ทุ่มนะการถ่ายทอด World of Tanks ห้ามพลาดครับสวัสดีครับ
ครับ โอเค ครับผม สวัสดีครับ